ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่ 436 เจียนอยู่โปกลับไปที่บ้านเก่าตระกูลเจียนอีกครั้ง การที่เจียนอยู่โปย้ายกลับไปยังบ้านเก่าตระกูลเจียนอย่างกระทันหันทำให้ทุกคนประหลาดใจและมีความสุขมากมายเหลือเกิน ดวงตาของเจียนอยู่เฉียแดงขึ้นในทันที จากนั้นเขาก็รีบไปช่วยเจียนอยู่โปกับกระเป๋าเดินทางของเขา กระเป๋าเดินทางของเจียนอยู่โปค่อนข้างเบามีสัมภาระน้อยมากมีเสื้อผ้าสำหรับเปลี่ยนเพียงนิดหน่อย ดูเหมือนว่าเขาไม่ได้วางแผนที่จะอยู่เป็นเวลานานเขามาที่นี่เพื่ออยู่ให้ครบ1 สัปดาห์เพราะการคุกคามของจายหวินเชิงเท่านั้นจริงๆ เจียนอยู่โปพูดกับทุกคนเพียงไม่กี่ประโยคราวกับว่าเขาเพียงแค่มาทำงานที่ได้รับมอบหมายให้เสร็จสิ้น ในตอนเย็นเจียนอีหลิงและเจียนหยุนโม่ดูแลครัวพวกเขาทำอาหารให้กับครอบครัว เจียนหยุนโม่เป็นเชฟหลักเจียนอีหลิงทำหน้าที่สนับสนุนเธอมีหน้าที่รับผิดชอบในการปรุงรสและปรุงแต่งอาหาร เจียนหยุนโม่ทำการล้างและนั่นเสร็จสิ้นหมดแล้ว เจียนอีหลิงอยากช่วยเจียนหยุนโม่แต่ทว่าเจียนหยุนโม่ปฏิเสธที่จะให้เธอช่วยเขาไม่อยากให้เธอสัมผัสกับน้ำเย็น เจียนหยุนโม่สวมผ้ากันเปื้อนและถือไม้พายไว้ในมือเขาดูค่อนข้างเป็นมืออาชีพ เจียนหยุนโม่รู้วิธีทำอาหาร ย้อนกลับไปเมื่อตอนอีหลิงยังเด็กเธอได้บังคับเขาให้เรียนรู้ อีหลิงชอบกินตอนเด็กๆย้อนกลับไปเมื่อสองพี่น้องอยู่ในห้องปฏิบัติการจนถึงเที่ยงคืนเจียนอีหลิงจะขอให้เจียนหยุนโม่ทำอาหารให้เธอยืนกรานให้เขาทำอาหารให้เธอ ดังนั้นเจียนหยุนโม่จึงต้องรับฟังเธอเขาได้ทำอาหารทอดไก่ทอดลูกชิ้นทอดและอาหารทอดอื่นๆ อันที่จริงเขาได้ลองทำทากายากิบะหมี่เย็นกรอบแพนเค้กและอาหารท้องถิ่นอื่นๆอีกหลายอย่าง หลังจากใช้เวลามากมายในต่างประเทศทักษะการทำอาหารของเจียนหยุนโม่ก็ดีกว่าแม่ของพวกเขา100 เท่า เมื่อพี่น้องสองคนมาถึงห้องอาหารพวกเขารู้ว่ามีคนจำนวนมากนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารมื้อเย็น เจียนอยู่โปก็อยู่ที่นั่นด้วย อยู่โปต้องลองอาหารที่อีหลิงปรุงมันอร่อยสุดๆ เจียนอยู่เจี้ยร้องออกมาเขาแนะนำอาหารแต่ละจานให้เจียนอยู่โปทันที เจียนอยู่โปยังคงเงียบมากดูเหมือนว่าเขาจะขัดแย้งกับเสียงอึกทึกรอบตัวเขา อย่างไรก็ตามเจียนอยู่เจียไม่ได้สนใจเรื่องนี้เขายังคงสนทนาฝ่ายเดียวกับเจียนอยู่โป ตราบใดที่เจียนอยู่โปไม่คิดว่าเขาน่าราคานเขาก็พูดต่อได้ นอกเหนือจากทำเช่นนี้เจียนอยู่เจี้ยก็ไม่รู้จะทำหรือพูดอะไรอีกเขาต้องการมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับพี่ชายรอง วันนี้ย่าเจียนและปูเจี้ยนอนุญาตให้หลานๆเต็มที่กับโต๊ะอาหารเย็นทุกคนจึงต่างพากันพูดคุย เจียนอยู่หมินเริ่มร้องเพลงหลังจากที่ดื่มไวน์ไปเล็กน้อย เขาหยิบชามเปล่าและเริ่มขอให้ทุกคนให้ทิป ทุกคนมองเขาด้วยความรังเกียจและสนุกสนานพวกเขาเลือกที่จะไม่ให้อะไรเขาแต่ทว่าเจียนอีหลิงให้เหรียญ$1กำมือหนึ่งแก่เขา อาหารเย็นใช้เวลาเกือบ2 ชั่วโมงกว่าจะเสร็จเพราะการละเล่นตลกขบขันของพวกเขา เจียนอยู่โปยังคงเงียบในช่วงเวลากิจกรรมนี้แต่ทว่าเขาก็ได้ตระหนักว่าความอึกทึกที่อยู่ตรงหน้าเขานั้นมีอยู่จริง หลัวจิ๋วเอินโทรหาเจียนอีหลิงเธอดูกังวลมากขณะที่พูดว่าที่รักอย่าเพิ่งมาที่สถาบันวิจัยในอีก 2-3 วันข้างหน้า เกิดอะไรขึ้น มีคนบุกเข้าไปในสถาบัน ระบบรักษาความปลอดภัยของสถาบันนั้นเข้มงวดและปลอดภัยอยู่เสมอ หากอีกฝ่ายสามารถเจาะระบบรักษาความปลอดภัยและเข้าไปในสถาบันได้พวกเขาไม่ใช่โจรธรรมดาแน่นอน หลัวจิ๋วเอินกลด่าซ้ำอีกปกติแล้วระบบรักษาความปลอดภัยของเรานั้นไม่มีปัญหาแต่ว่าคนเหล่านี้ทำงานร่วมกับผู้ป่วยของสถาบันเพื่อบุกเข้ามา แต่ถึงอย่างนั้น ฉันก็ไม่รู้ว่าพวกเขาเข้ามาในพื้นที่ทำงานได้ยังไง มีประตูกั้นระหว่างพื้นที่ผู้ป่วยในของสถาบันกับพื้นที่ทำงานของนักวิจัยแม้แต่ตอนกลางคืนสถานที่นี้ก็ปลอดภัยอย่างมาก โจรทั่วไปไม่สามารถผ่านระบบรักษาความปลอดภัยได้ ตอนที่ 437 ผู้บุกรุกดูข้อมูลพนักงานของสถาบันวิจัย อะไรหาย เจียนอีหลิงถาม นั่นเป็นเรื่องที่แปลกอยู่ข้อมูลของสถาบันเราถูกจัดเก็บแยกออกจากกันจนถึงตอนนี้พวกเขาเพียงแค่เจาะเข้าไปในฐานข้อมูลพนักงานภายในของเราเท่านั้น ข้อมูลของสถาบันจำนวนมากไม่ได้ถูกจัดเก็บบนอินเทอร์เน็ตกลับกันข้อมูลจะถูกเก็บไว้ในเครื่องเพื่อความปลอดภัยของข้อมูล ยิ่งไปกว่านี้นักวิจัยจะใช้เครือข่ายภายในสำหรับงานวันต่อวันพวกเขาไม่ได้เชื่อมต่อกับเครือข่ายภายนอก สิ่งที่มีค่าที่สุดในสถาบันคือข้อมูลที่รวบรวมไว้ มีบางคนสร้างปัญหาด้วยการแอบเข้าไปในสถาบันของพวกเขาแต่ทว่าแทนที่จะเข้าไปในห้องนิรภัยที่พวกเขาเก็บข้อมูลการวิจัย พวกเขาเลือกที่จะเปิดฐานข้อมูลพนักงานของสถาบันแทนนี่เป็นสิ่งที่ชวนสับสน ในบรรดาพนักงานของสถาบันผู้ที่มีตัวตนที่ลึกลับที่สุดสำหรับโลกภายนอกก็คือเจียนอีหลิง DRFS เป็นชื่อที่รู้จักกันดีในวงการมีคนจำนวนมากก่อนหน้านั้นที่เข้ามายังสถาบันพวกเขาต้องการพบ DRFS เพื่อขอให้ทำการผ่าตัดให้กับพวกเขา แต่ทว่าสถาบันได้ปฏิเสธพวกเขาทั้งหมด บางคนที่ถูกสถาบันปฏิเสธเป็นคนสำคัญในสังคม ไม่มีการรับประกันว่าพวกเขายอมแพ้ง่ายๆเป็นไปได้ว่าพวกเขาจะทำอะไรบางอย่างที่ทำให้สถาบันพบกับปัญหา ดังนั้นทุกคนจึงค่อนข้างกังวลเกี่ยวกับเจียนอีหลิง เป็นการดีที่สุดสำหรับเจียนอีหลิงที่จะไม่มาที่สถาบันในระยะเวลานี้ ที่รักอย่ามาที่สถาบันจนกว่าเราจะตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียดถี่ถ้วน หลัวซิ่วเฉินเดือนซ้ำแล้วซ้ำเล่าให้ตายเถอะถ้าฉันรู้ว่าใครทำเรื่องนี้ฉันจะถลกหนังพวกมันทั้งเป็น แต่อย่างไรก็ตามหลัวจิ๋วเอินก็รู้ดีอยู่ในใจว่าการถลกหนังพวกนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่โจรธรรมดาที่ทำเช่นนี้ได้โจรคนนี้ต้องมีขุมกำลังอยู่เบื้องหลังการบุกรุกดังกล่าวต้องมีการวางแผนไว้ล่วงหน้าอย่างแน่นอน ตกลง เจี้ยนอีหลิงตอบกลับ เนื่องจากมีการแข่งขันแบบออฟไลน์เจียนอีหลิงจึงลาพักโรงเรียนไประยะยาว ในเมื่อวันนี้เธอว่างเธอจึงกลับไปที่โรงเรียน ทันทีที่เธอไปถึงประตูโรงเรียนอันหยางก็นำกลุ่มลูกน้องมาทักทายเจียนอีหลิงอย่างอบอุ่น บอสเธอยอดเยี่ยมมากเธอเป็นไอดอลของฉัน ใช่พี่หยางไม่ได้พลาดการแข่งขันใดๆของบอสในช่วง2 วันที่ผ่านมาแม้แต่นิดเดียวเขาแอบพิมพ์โปสเตอร์ของบอสมาหลายแผ่น ลูกน้องของอันหยางไม่กลัวที่จะทำให้อีกฝ่ายอับอาย อันหยางจ้องมองพวกเขาด้วยความเกลียดชัง จากนั้นเขาก็หันไปหาเจียนอีหลิงและถามว่าทำไมเธอถึงมาโรงเรียนบอสควรใช้เวลานี้พักผ่อนการเรียนจะทำให้เธอเหนื่อยเธอควรทำแค่นอนและทานอาหารที่บ้านเท่านั้นทำในสิ่งที่เธอ สบายใจ อันหยางพูดกับเจียนอีหลิงต่อเขาพูดไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงห้องเรียนของเจียนอีหลิง เจียนอีหลิงนั่งลงตรงที่นั่งของตนเอง เธอเห็นการ์ดและของขวัญมากมายจากนักเรียนคนอื่น อันที่จริงมีการ์ดและของขวัญมากมายจนทุกอย่างไม่สามารถวางบนโต๊ะได้ของขวัญบางชิ้นกวางลงบนพื้น หูเจียวเจียวต้องหาช่องว่างเบียดลงนั่ง นักเรียนทุกคนในชั้นเรียนมีความสุขมากที่ได้เห็นเจียนอีหลิง อีหลิงเธอกลับมาแล้ว หูเจียวเจียวร้องออกมาอย่างมีความสุข จากนั้นหูเจียวเจียวก็บอกความลับกับเจียนอีหลิงอีหลิงระหว่างที่เธอไม่อยู่พี่หยางมาทุกวันเพื่อช่วยจัดเรียงการ์ดและของขวัญบนโต๊ะของเธอเขาช่วยเธอเช็ดโต๊ะและทำความสะอาด อันที่จริงเขายังช่วยเธอแยกแยะกองการบ้านที่อาจารย์ให้มาด้วยนะ ในโรงเรียนมัธยมปลายหากใครไม่อยู่เป็นเวลา1 สัปดาห์เอกสารและงานที่ได้รับมอบหมายสามารถซ้อนกันเป็นภูเขาได้ อันหยางมาทำความสะอาดโต๊ะของเจียนอีหลิงเป็นประจำเขายังขอให้หูเจียวเจียวช่วยเจียนอีหลิงจดบันทึกด้วย ตอนแรกหูเจียวเจียวกลัวอันหยางเพราะชื่อเสียงของเขา แต่ต่อมาเธอก็ค่อยๆไม่กลัวอีกฝ่ายอีกต่อไปหูเจียวเจียวบอกอันหยางว่าเจียนอีหลิงไม่ต้องการบันทึกของพวกเขา หุบปากเจียวเจียวเธอพูดเรื่องไร้สาระอะไรกันอันหยางพูดขณะที่มองออกไปนอกหน้าต่าง ตอนที่ 438 มากับเราคุณหนูอีหลิง ในเวลาอาหารกลางวันอันหยางติดตามเจียนอีหลิงและหูเจียวเจียวไป อันหยางกล่าวว่าสาเหตุที่ทำเช่นนี้เป็นเพราะโรงเรียนแออัดเกินไปเขาไม่ต้องการให้คนแปลกหน้าเข้ามาหาเจียนอีหลิงและก่อกวนเธอดังนั้นเขาจึงต้องอยู่ใกล้เจียนอีหลิงเพื่อปกป้องเธอ ถ้าไม่ใช่เพราะว่าเจียนอีหลิงไม่ชอบอยู่กับคนกลุ่มใหญ่อันหยางก็คงจะพาลูกน้องเขามาด้วยเหมือนกัน ผลกระทบของการที่มีอันหยางยืนอยู่ข้างเจียนอีหลิงค่อนข้างดี เมื่อผู้คนเห็นอันหยางพวกเขาก็กลัวเกินกว่าจะเข้าไปหาเจียนอีหลิงเพื่อขอลายเซ็นเมื่อมีอันหยางที่นั่น พวกเขาจะไม่ล่วงเกินเจียนอีหลิงในทางใดทางหนึ่งอย่างแน่นอน เจียนอีหลิงหูเจียวเจียวและอันหยางนั่งลงที่มุมหนึ่งของโรงอาหารของโรงเรียนทันใดนั้นผู้ชายที่แต่งตัวดีสองสามคนก็เข้ามานั่งรอบตัวพวกเขาการเคลื่อนไหวของพวกเขาว่องไวและรวดเร็ว รายล้อมรอบเจียนอีหลิงและคนอื่นๆอย่างรวดเร็ว พวกเขาปิดกั้นเส้นทางของเจียนอีหลิง ชายคนหนึ่งนั่งตรงข้ามเจียนอีหลิง ทันทีที่ชายคนนั้นนั่งลงอันหยางก็ตระหนักได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ อันหยางลุกขึ้นถามพวกผู้ชายทันทีพวกแกเป็นใครต้องการอะไร ผู้ชายไม่สนใจอันหยางพวกเขาไม่สนใจว่าเขาจะแสดงท่าทางก้าวร้าวแต่พวกเขามองไปที่เจียนอีหลิงอย่างตั้งใจ เรามาเพื่อขอให้คุณหนูอีหลิงมากับเรา คนที่พูดคือชายวัยกลางคนที่นั่งตรงข้ามกับเจียนอีหลิงเขามีใบหน้าธรรมดา ไม่ว่าอย่างไรชายคนนั้นดูเหมือนได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีเขาดูไม่เหมือนคนธรรมดา ทำไมนายถึงอยากให้ฉันไปด้วยเจียนอีหลิงถามอย่างใจเย็นเสียงเธอสงบเงียบ ไม่จำเป็นต้องกล่าวอ้อมค้อมเรารู้ตัวตนของเธอแล้วชายวัยกลางคนกล่าวอย่างมั่นใจ ทันใดนั้นเจียนอีหลิงก็จำสายที่หลัวซิ่วเอินโทรหาเธอได้ เธอจำได้ว่ามีการเข้าถึงฐานข้อมูลพนักงานของสถาบันวิจัยจากผู้บุกรุก จากคำพูดของชายคนนั้นนั่นคงเป็นฝีมือของพวกเขา หากคนเหล่านี้สามารถแทรกซึมเข้าไปในสถาบันโดยไม่ทิ้งร่องรอยใดๆไว้ความสามารถของพวกเขาย่อมไม่สามารถดูถูกได้นี่คือสิ่งที่คนธรรมดาไม่สามารถทำได้ แล้วถ้าฉันปฏิเสธล่ะ หากเป็นเช่นนั้นเราอาจต้องขอโทษเธอในภายหลัง เมื่อได้ยินเช่นนี้อันหยางก็โกรธจัดหมายความว่ายังไงแกจะใช้กำลังถ้าเธอไม่ยอมไปกับแกงั้นเหรอ ความโกรธของอันหยางกำลังก่อตัวขณะที่เขาเคลื่อนไหวชายที่อยู่ข้างอีกฝ่ายก็ผลักเขากลับไปยังที่นั่งของเขา แต่ทว่าอันหยางปฏิเสธที่จะยอมแพ้เขาเริ่มดิ้นรน ขณะที่เขาพยายามจะยืนขึ้นชายที่ยันเขาไว้ก็ใช้กำลังมากขึ้น อันหยางไม่สามารถหลุดจากเงื้อมือของชายคนนั้นได้ขณะที่เขาพยายามเหมือนกับว่าเส้นเลือดในคอของเขากำลังจะแตก อย่าแตะต้องเขาพวกนายกำลังมองหาฉันเจียนอีหลิงพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมน้ำเสียงเธอแผ่วเบาแต่ก็ยังคงมีความเข้มแข็งอยู่ในนั้น โปรดอย่ากังวลตราบใดที่เธอตกลงที่จะร่วมมือกับเราเราสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายเพื่อนของเธอชายวัยกลางคนตอบด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า เธอคงไม่อยากให้เพื่อนสองคนของเธอบาดเจ็บเหมือนกันใช่ไหมเธอเป็นคนฉลาดเธอควรรู้ว่าต้องทำอย่างไร พวกเขาติดตามเจียนอีหลิงมาเป็นเวลานาน จากเมืองเหิงหยวนไปยังเมืองถึงไห่และกลับมาที่เมืองเหิงหยวนอีกครั้ง วันนี้ในที่สุดพวกเขาก็พบช่วงเวลาที่ดีที่จะจู่โจม ก่อนหน้านั้นเจียนอีหลิงได้อยู่กับกลุ่มคนที่มีอำนาจมากย้อนกลับไปตอนนั้นพวกเขาไม่กล้าที่จะเคลื่อนไหวอย่างหามๆพวกเขาไม่กล้าไปยุ่งกับคนพวกนั้น แต่ทว่าหากเป็นเพียงตระกูลเจียนพวกเขาสามารถจัดการกับคนเหล่านี้ได้ นายต้องการให้ฉันทำอะไร เจียนอีหลิงถามน้ำเสียงเธอยังคงนิ่งมาก ผมไม่ได้หมายความที่จะบอกว่าต้องการให้เธอทำอะไรแต่เธอจะรู้เมื่อเธอไปกับเรา ชายวัยกลางคนกล่าว อันที่จริงคุณหนูอีหลิง เธอน่าจะรู้ว่าตอนนี้ที่ผมอดทนได้ก็เพียงเพราะว่าผมไม่อยากทำให้เกิดความยุ่งยากเราไม่ต้องการบังคับให้เธอมากับเราจนกว่าเราจะต้องทำ ตอนที่ 439 นายท่านเพิ่งเกิดความกังวล 1. เธอไปกับพวกเขาไม่ได้ อันหยางร้องตะโกนออกมาใส่เจียนอีหลิง อันหยางไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเขาไม่รู้ว่าคนเหล่านี้เป็นใคร แต่ทว่าเขารู้ว่าคนเหล่านี้เป็นอันตรายเขารู้ว่าเจียนอีหลิงต้องไม่ไปกับกลุ่มคนที่อันตรายเช่นนี้ อันหยางพยายามดิ้นให้หลุดพ้นจากการจับของชายข้างกายอีกฝ่ายใบหน้าเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงในขณะที่เขาพยายามดิ้นรนให้หลุด เจียนอีหลิงเหลือบริษัทมองอันหยางที่พยายามจะดิ้นให้หลุดอย่างสิ้นหวังจากนั้นเธอก็เหลือบริษัทมองไปที่หูเจียวเจียวหูเจียวเจียวนั้นตกอยู่ในภาวะตื่นตระหนกเธอไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร ฉันจะตกลงกับพวกเขาเอง เจียนอีหลิงพูดกับทั้งสองคนแม้จะอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ท่าทางของเธอก็เย็นชาและเยือกเย็นในขณะที่เธอพูดแบบนี้ จากนั้นเจียนอีหลิงก็หันไปพูดกับชายที่อยู่ตรงหน้าไปกันเถอะ คุณหนูอีหลิงเป็นคนฉลาดจริงๆผมชอบคุยกับคนฉลาดผมไม่จำเป็นต้องเสียเวลาหรือทำอะไรโดยไม่จำเป็นชายคนนั้นแสดงความคิดเห็นด้วยรอยยิ้ม อันหยางมองไปยังเจียนอีหลิงที่ถูกพาตัวไปเขาโกรธและกังวลในเวลาเดียวกัน ถ้าเขารู้ว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นเขาควรจะพาลูกน้องเขามาด้วยถ้าเขาทำเช่นนั้นอย่างน้อยเขาก็จะสามารถตอบโต้ได้บ้างแต่ตอนนี้เขาทำอะไรไม่ได้เลย อย่างไรก็ตามแม้ว่าลูกน้องเขาจะอยู่ที่นั่นก็ยังเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขาที่จะต่อสู้กับคนที่ล้อมรอบพวกเขานั้นเป็นมืออาชีพเป็นไปได้ยากมากที่พวกเขาจะสามารถช่วยเจียนอีหลิงได้ แต่ไม่ว่าอย่างไรความตั้งใจที่จะช่วยของเขาก็ได้ถูกส่งไปยังเจียนอีหลิงแล้ว เจียนอีหลิงติดตามคนเหล่านี้ไปยังทางเข้าโรงเรียนแล้วขึ้นรถของพวกเขาไป มีคนสองสามคนที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังเพื่อดูอันหยางและหูเจียวเจียวหลังจากที่เจียนอีหลิงถูกนำตัวไปทั้งสองคนก็ได้รับการปล่อยตัวพ้นจากการควบคุมตัว ทันทีที่พวกเขาได้รับการปล่อยตัว อันหยางก็รีบโทรศัพท์ไปขอความช่วยเหลือ แต่ทว่าไม่มีใครในรายชื่อผู้ติดต่อของเขาที่สามารถช่วยเขาได้ อันหยางโกรธมากจนถึงกับกระแทกโทรศัพท์ลงบนโต๊ะ เชี่ยเอ้ย อันหยางเริ่มสาปแช่งด้วยความโกรธ หูเจียวเจียวก็อยู่ในภาวะตึงเครียดและตื่นตระหนกเช่นกัน แต่อย่างไรก็ตามเธอจำได้ว่าตัวทอได้บันทึกข้อมูลติดต่อของหลัวจิ๋วเอินไว้ ดังนั้นเธอจึงโทรหาหลัวซิ่วเอินทันที และบอกกับเธอว่าเจียนอีหลิงเพิ่งถูกพาตัวไป หลังจากนั้นหูเจียวเจียวก็วิ่งไปที่สำนักงานอธิการบดีเธอรายงานเหตุการณ์ต่ออาจารย์ใหญ่ พ่อแม่ของเจียนอีหลิงก็ได้รับการติดต่อเช่นกัน เมื่ออาจารย์ใหญ่ได้ยินเรื่องนี้ก็ตกใจและหวาดวิตก ไม่ใช่เรื่องเล็กที่นักเรียนถูกลักพาตัวไปจากโรงเรียนของพวกเขาพวกเขาติดต่อทุกคนทันทีที่ทำได้ ครึ่งชั่วโมงก่อน ที่คฤหาสน์ตระกูลหยู บอดี้การ์ดของจายหวินเพิ่งมารายงานให้กับอีกฝ่ายนายท่านเชิงคนที่ตามเราไปที่เมืองถงให้ได้ติดตามเรากลับมาที่เมืองเหิงหยวน เมื่อพวกเขาอยู่ในเมืองถึงไหคนของจายหวินเพิ่งได้ค้นพบร่องรอยของอีกฝ่ายแล้ว หลังจากที่พวกเขาค้นพบคนพวกนี้แล้วพวกเขาก็เริ่มเฝ้าดูอีกฝ่ายอย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกัน อื้อจายหวินเพิ่งตอบกลับเขาไม่สนใจสิ่งที่บอดี้การ์ดกำลังบอก แต่มีสิ่งหนึ่งที่ดูเหมือนพวกเราจะเข้าใจผิด ตอนแรกพวกเราคิดว่าพวกเขากำลังติดตามพวกเราแต่ทว่าพวกเราเพิ่งค้นพบว่าพวกนั้นไม่ได้กำหนดเป้าหมายเป็นพวกเรา แต่เป็นเป้าหมายที่พวกนั้นกำลังติดตามอยู่ได้อยู่กับพวกเราในเวลานั้น ใจหวินเพิ่งลืมตาและมองไปที่บอดี้การ์ด พวกนั้นกำลังติดตามใครอยู่ เป็นเพื่อนร่วมทีมของท่านเจียนอีหลิงเมื่อกี้คนที่เราส่งไปเฝ้าอีกฝ่ายบอกว่าพวกเขาไปที่โรงเรียนมัธยมปลายเชิงหัว พูดอีกที่สิ คือว่าพวกเขาไปที่โรงเรียนมัธยมปลายเชิงหัว บอดี้การ์ดของใจหวินเพิ่งตกตะลึงกับอารมณ์ที่เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันของนายท่านเชิง นายท่านเพิ่งที่พวกเขารู้จักมักไม่แยแสกับทุกสิ่ง ไปที่โรงเรียนมัธยมปลายเชิงหัว ใจหวินเชิงลุกขึ้นทันที บอดี้การ์ดของเขารีบวิ่งตามอีกฝ่าย เมื่อใจหวินเพิ่งมาถึงโรงเรียนมัธยมปลายเชิงหัวพร้อมกับคนของเขาเจียนอีหลิงก็ถูกนำตัวไปแล้ว อันหยางและหูเจียวเจียวโดดเรียนเพื่อไปตามหาเจียนอีหลิง ใจหวินเพิ่งคว้าคอเสื้ออันหยางแล้วถามว่า เธออยู่ที่ไหน ตอนที่ 440 นายท่านเพิ่งเกิดความกังวล 2. ตอนแรกอันหยางถูกใจหวินเชิงขู่ขวัญแต่ทว่าเมื่อเขาเห็นหน้าของใจหวินเชิงเขาก็จำอีกฝ่ายได้ว่าเป็นเพื่อนร่วมทีมของเจียนอีหลิงนั่นก็คือ เมื่อรู้ว่าจายหวินเพิ่งเป็นเพื่อนของเจียนอีหลิงอันหยางจึงรีบบอกอีกฝ่ายว่าบอสของผมถูกคนกลุ่มหนึ่งพาไปพวกเขาออกไปเมื่อ5 นาทีก่อน จายหวินเพิ่งมาช้าไป1 ก้าวเจียนอีหลิงได้ถูกนำตัวไปแล้ว จายหวินเพิ่งปล่อยอันหยางแล้วหันไปสั่งคนเขาส่งคนไปตามหาเธอก่อนที่เธอจะออกจากเมืองเหิงหยวน จายหวินเพิ่งรู้อยู่แล้วว่าคนเหล่านี้มาจากองค์กรระหว่างประเทศ ถ้าคนพวกนี้พาเจียนอีหลิงไปแสดงว่าพวกเขาไม่ได้วางแผนที่จะอยู่ในเมืองเหิงหยวนเป็นเวลานานอย่างแน่นอน จายหวินเพิ่งต้องหยุดคนเหล่านี้ก่อนที่พวกเขาจะออกไปกับเจียนอีหลิง ถ้าคนเหล่านี้พาเจียนอีหลิงไปต่างประเทศ จายหวินเชิงขมวดคิ้วทันทีความเจ็บปวดหนึบหน่วงมาจากหัวใจของเขา นายท่านเชิงท่านไม่เป็นไรใช่ไหมบอดี้การ์ดเขาเป็นกังวลมากขึ้นมาทันทีเมื่อเห็นสีหน้าของจายหวินเชิง พวกเขากลัวว่าจะมีบางอย่างผิดปกติกับสุขภาพของจายหวินเชิง นายท่านเชิงต้องไม่เกิดความวิตกหรือกังวลสภาวะทางอารมณ์ดังกล่าวมีความเป็นไปได้ที่จะก่อให้เกิดปัญหากับหัวใจของเขา ไปทำงาน สายตาของจายหวินเพิ่งเย็นชาขณะที่เขาสั่งคนของเขาอย่างไรก็ตามริมฝีปากของเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีม่วง บอดี้การ์ดของเขาไม่กล้าถามคำถามอีกต่อไป จายหวินเพิ่งรู้ว่าในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนี้พวกเขาต้องดำเนินการอย่างรวดเร็ว เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีอะไรผิดพลาดจายหวินเพิ่งจึงโทรไปหาอารองของเขา จายหวินเพิ่งหยิบโทรศัพท์พิเศษออกมาโทรศัพท์นี้ใช้เพื่อโทรออกไปหาเฉพาะบางคนเท่านั้น เกือบจะในทันทีโทรศัพท์ก็ถูกรับสาย อารอง เสียงที่ปลายอีกด้านของโทรศัพท์ทุ้มและภูมิฐาน ในที่สุดเธอก็ยินดีที่จะใช้โทรศัพท์เครื่องนี้ ท่านรองของตระกูลใจได้บอกใจวินเชิงว่าหากมีสิ่งใดที่เขาจัดการไม่ได้ก็ควรโทรมาที่หมายเลขนี้ แต่ทว่าใจวินเชิงก็ไม่เคยโทรหาเขา ใจวินเชิงไม่เคยสนใจอะไรเลยนี่หมายความว่าไม่เคยมีสิ่งใดที่เขาไม่สามารถจัดการได้ ผมต้องการให้อาช่วยหน่อย บอกมาเลยทุกสิ่งที่ฉันมีเป็นของเธอ ใจวินเพิ่งรีบบอกท่านรองของตระกูลใจว่าเขาต้องการอะไร โอเคฉันจะส่งคนไปทันทีฉันจะช่วยให้เธอติดต่อกับคนทางนั้นด้วยแต่ว่าฉันขอถามคำถามเธอหน่อยได้ไหมสาวน้อยคนนั้นเป็นใครเธอเป็นหลานสะใภ้ของฉันในอนาคตใช่ไหม ไม่ใจหวินเชิงตอบผมมีสิ่งที่ต้องทำแล้วจะติดต่อกลับไปทีหลัง ใจหวินเซิ่งวางสายหลังจากนั้น ไม่นานข่าวการหายตัวไปของเจียนอีหลิงจากโรงเรียนก็มาถึงตระกูลเจียน ครูของเจียนอีหลิงได้ติดต่อย่าเจียนแล้ว เมื่อตอนที่ย่าเจียนรับสายเจียนอยู่หมินและเจียนอยู่โปก็อยู่ข้างๆเธอ ปูเจียนอยู่ในเรือนกระจก เจียนหยุนโม่ออกจากบ้านวันนี้เขามีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับงานที่ต้องจัดการ หลังจากได้ยินว่าเจียนอีหลิงหายตัวไปย่าเจียนก็ตกใจมากจนใบหน้าเธอเปลี่ยนเป็นซีดขาวเธอรีบเรียกสาวใช้ไปเรียกปูเจียนมารีบด่วนมีบางอย่างเกิดขึ้นกับที่รักของฉัน สาวใช้รีบไปที่เรือนกระจก เกิดอะไรขึ้นเหรอย่าเกิดอะไรขึ้นกับอีหลิงมีอะไรเกิดขึ้นเหรอมันร้ายแรงหรือเปล่าตอนนี้เธออยู่ที่ไหน เสียงของย่าเจียนสั่นเครือขณะที่เธอพูดว่าอีหลิงถูกใครก็ไม่รู้พาตัวไปจากที่เพื่อนร่วมชั้นเธอบอกอีกฝ่ายมีคนจำนวนมากพวกเขาข่มขู่บังคับพาตัวเธอไป เมื่อได้ยินสิ่งนี้เจี้ยนอยู่หมินก็โกรธและวิตกกังวลขึ้นมาอย่างมากมาย ฉันจะไปโรงเรียนเดี๋ยวนี้ เจียนอยู่หมินรีบวิ่งไปที่โรงรถเขาต้องการไปโรงเรียนของน้องสาว เขาปล่อยให้เกิดอะไรขึ้นกับเธอไม่ได้ เจียนอยู่โปดึงเจียนอยู่หมินกลับมา ไม่มีประโยชน์เธอออกจากโรงเรียนไปแล้วเธอจะไม่กลับไปที่นั่น สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้